เอ้ยก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับผม ผม จะมาแจกรหัส RoV ที่ผมไม่ได้เล่นแล้วนะ เฮ้ย ก็ กดเข้าเกมไม่ได้ อ๋อเล่นเกมได้ละโอเค อันนี้ก็จะแจกนะครับผม เดี๋ยวรหัส RoV นี่มีเยอะนะ โอเคเสียงเกมดังไป โอเคผมอันนี้ก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วนะ โอเค นี่นะผม ก็จะแจกไปเลยนะ ไปดูกัน อันนี้ใครอยากได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม ก็ นั่นแหละครับกดแชร์ให้ผมด้วยนะ ฮีโร่มีประมาณนี้นะผม ไม่ค่อยเยอะแต่ก็ พอเล่นได้นะครับ นี่ก็คือฮีโร่ที่มีนะผม เอาไปดูรูนนะผม รูนก็ประมาณนี้นะ รูนก็90ก็90กี่ช่อง1 2 3เอ๊ะเดี๋ยว2 4 5 6 7 8 9ก็9ช่องนะผม รูน99ช่องนะผม ก็ตอนนี้ก็ใครอยากได้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม กดไลค์กดติดตามผม กดติดตามไว้นะผม ขอบคุณนะขอบคุณคนที่เข้ามาดูนะครับผมที่เข้ามาดูแล้วไม่กด ติดตามก็คอยไม่ได้นะ เดี๋ยวผม มีกติกานะครับผมเดี๋ยวไว้ใต้คลิปนะ เดี๋ยวก็มาแจกแค่นี้นะครับผม โอเค ไปแล้วครับผมบ๊ายบายใครอยากได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกดติดตามให้ผมด้วยนะ ไปแล้วครับโอ้ยทูเลนโคตรเท่อะ โอ้โหโคตรหล่อไปแล้วครับผมบ๊ายบาย